Active Citizen ก็คือ พลังพลเมืองที่ตื่นรู้เนี่ยนะครับมีความ Active ก็คือมีความตื่นตื่นเต้นกระตือรือร้น แล้วก็รู้จักคิดในเชิงวิเคราะห์ ตั้งคำถามกับสังคม ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราอยู่เพื่ออะไร เราทำเพื่ออะไรนะครับทำไมในเรื่องเหล่านี้นะครับทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาเป็นพลเมืองเด็กพลเมืองเยาวชนให้กับสังคมนะครับรู้จักการเท่าทันสื่อ มีจิตใจสาธารณะ มีจิตใจที่กว้างกว่าตัวเอง ก็คือสู่สังคมและชุมชนได้ ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ ทั้งความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะสร้างพลังให้กับตัวเอง แล้วก็สร้างพลังให้กับคนอื่น โดยพลังของสื่อสารมวลชน หรือพลังสื่อที่เขาสนใจ ถ้าเราสามารถสร้างแรงกระเพื่อม แล้วก็เครือข่ายของพลังเยาวชนที่เป็นเจเนอเรชันใหม่ขึ้นมาเป็นพลังพลเมืองได้เนี่ยพลังเหล่านี้ครับจะเป็นพลังที่สำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลง ซึ่งโครงการนี้ครับเรารับสมัครเยาวชนจากทั่วประเทศเนี่ย เก้าสิบ กว่าโครงการที่เข้าร่วม วันนี้กิจกรรมในเชิงการอบรมเชิงปฏิบัติการเนี่ยเป็นกระบวนการคัดสรรนะครับเยาวชน เจ็ดสิบสอง โครงการจาก หก กลุ่มสื่อที่สำคัญนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับก็คือกลุ่มดนตรีและละคร นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยกลุ่มงานเขียนและการ์ตูน กลุ่มที่สามครับกลุ่ม การออกแบบชุมชนแบบมีส่วนร่วม แล้วก็ การออกแบบชุมชนบนพื้นฐานของงานสถาปัตยกรรม การออกแบบสินค้า การออกแบบ บรรจุภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้เป็นต้น กลุ่มที่สี่ครับเป็นสื่อดิจิตอลประเภทหนังสั้น มิวสิกวิดีโอ สารคดีนะครับ การใช้ภาพถ่ายนะครับ สื่อออนไลน์ต่างๆ กลุ่มที่ห้านะครับเป็นสื่อโฆษณา สื่อรณรงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อชนิดใดก็ตามเนี่ยที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ กลุ่มที่หกครับเป็นค่ายอาสาพลังอาสาเยาวชน ทั้งหกกลุ่มนี้ครับเรามีวิทยากรภายใต้ความร่วมมือจากหลากหลายอาชีพ ทั้งนักวิชาการนักวิชาชีพ ยกตัวอย่างเช่น สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย สมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สถาบันการ์ตูนไทย มูลนิธิเด็กนะครับ เรามีกลุ่มเครือข่ายละครหน้ากากเปลือย คณะดุริยางคศิลป์ ดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ในส่วนของ งานวิชาการทางด้านสื่อ เรามีคณะนิเทศศาสตร์จากหลายมหาวิทยาลัย เช่น คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับที่ทางด้านสื่อ ขณะเดียวกันเรามีกลุ่มมืออาชีพทางด้านสารคดี เช่น กลุ่มทีวีบุรพาและกลุ่มพลังต้นกล้านะครับ วิทยากรในกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ครับจะใช้โอกาสในการอบรมเชิงปฏิบัติการเนี่ยเพื่อพัฒนาผลงานของเยาวชน ทั้ง เจ็ดสิบสอง โครงการเนี่ยให้สามารถมีพลังความคมชัดในการเดินหน้าต่อเพื่อพลังของการเปลี่ยนแปลง ทั้งกับตนเองชุมชนและก็สังคม สื่อต่างๆ เหล่านี้ครับเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าหลังจากที่สนับสนุนในช่วงกิจกรรมประมาณ สาม เดือนนั้นเนี่ยผลผลิตต่างๆของสื่อเหล่านี้จะไปสร้างแรงกระเพื่อมในชุมชนที่เขาสนใจ ชุมชนที่เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนทุกฝ่าย แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยสื่อมวลชนในระดับวงกว้างน่าจะให้ความสนใจ เราไม่ได้หยุดแค่นี้ครับ ผลงานสื่อทั้งหมดเนี่ยเราจะจัดนำไปสู่ผลงานในเชิงทดลองที่จะทำงานร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ปฏิบัติการใหม่ๆ และทำงานเป็นเครือข่ายของเครือข่ายเยาวชน ที่เป็นพลังสื่อพลเมือง เพราะฉะนั้นตลอดทั้งปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นั้นเนี่ยเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะมีเยาวชนเข้าร่วมเนี่ยในระดับจากเรือนร้อยเป็นเรือนพันเรือนหมื่น และขณะเดียวกันผลงานสื่อนั้นเนี่ยจะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับสังคม แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งกับตนเองชุมชนและสังคมอย่างที่คาดหวัง สสหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นเนี่ยจะเป็นสร้าง คนรุ่นต่อๆไปให้เกิดการลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมาใส่ใจปัญหาของชุมชน สิ่งแวดล้อม บ้านเมือง แล้วก็สังคม นะครับ เหล่านี้ครับเราจะเกิดคนรุ่นใหม่ ซึ่งเข้ามาทดแทนคนรุ่นเก่าที่กำลังจะร่วงโรยไป เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าพวกเราต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็พลังของเยาวชนนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าเราช่วยกันให้เขาริเริ่มสร้างสิ่งใหม่ๆ ตั้งแต่เริ่มต้น เมืองไทยน่าอยู่ที่สุดครับ